สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เกอร์ก็จะเก็บตกคอมเมนต์ของแฟนๆฟิลิปปินส์นะครับหลังจากที่นุกนิกณัฐนิชากับแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับย้ายไปร่วมทีม PFU Blue Cat ครับวันนี้มีคอมเมนต์ของแฟนฟิลิปปินส์มาฝากเพื่อนๆครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับการที่ 2 คนนี้ย้ายไปร่วมทีม PFU Blue Cat นะครับรวมถึงครับยังมีคอมเมนต์เวียดนามเก็บตกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้ เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับกับการที่นุกนิกและแนนนะครับย้ายไปร่วมทีม PFU Blue Cat ของลีกญี่ปุ่นนะครับแน่นอนว่าแนนเนี่ยก็เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นมานานแล้วครับเพื่อนๆย้ายไปทีมนู้นทีมนี้เนี่ยก็ถือว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการวอลเลย์บอลญี่ปุ่นอยู่นานนะครับแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์โอ๊กจริงๆนั่นนะคือ การที่นุกนิกครับได้ย้ายไปเล่นที่ทีม PFU Blue Cat ของลีกญี่ปุ่นนะครับก่อนหน้านี้แอดก็พยายามจะเชียร์ให้นุกนิกเนี่ยออกไปเล่นในลีกต่างประเทศนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการไป try out กับทางด้านของลีกเกาหลี แต่ว่าก็ไม่ได้รับเลือกนะครับและในที่สุดครับนุกนิกก็ได้รับการเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับทีม PFU Blue Cat นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเนาะก็ได้เล่นในลีกที่มีความเข้มข้นสูง แล้วก็มีพี่สาวอย่างแนนนะครับไปเป็นคนคอยบอกด้วยว่าการปรับตัวอย่างไรเป็นคนแนะนำมีพี่เลี้ยงที่ดีอ่ะโอ๊คมองว่ายังไงการที่นุกนิกไปเล่นกับแนนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้ครับไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทย แล้วก็ไม่ได้ดังแค่ในเวียดนามอยู่แล้วเพื่อนๆดังไกลไปถึงประเทศฟิลิปปินส์นะครับพวกเขาก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งวันนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆชาวฟิลิปปินส์มาฝากเพื่อนๆนะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ นักกีฬาไทยเนี่ยไปเล่นลีกญี่ปุ่นกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า PFU เนี่ยน่าจะเพิ่มโควต้าอีกสักนิดนะนำเข้านักกีฬาฟิลิปปินส์ไปสักนิดนึง และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าชาวฟิลิปปินส์เนี่ยจะได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นมากขึ้นนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่แฟนๆฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะได้เฮเหมือนกันถ้าฟิลิปปินส์เนี่ยได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นมากขึ้น และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทัดดาวเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ ฉันคิดว่าการที่ทัดดาวไปร่วมทีม PFU เนี่ย PFU จะแข็งแกร่งมากขึ้นจริงๆ และในคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีลีกที่แข็งแกร่งมากๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่จะมีนักกีฬาของพวกเขาเนี่ยไปเล่นในลีกญี่ปุ่น เพราะว่าสไตล์การเล่นของพวกเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมาก และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่าอยากให้โซโลมอนนะครับปีหลังตัวเก่งของเขาเนี่ยไปเล่นในลีกญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบประมาณว่ามีโอกาสนะโซโลมอนเป็นคนที่ดีเป็นคนที่แข็งแกร่งพูดประมาณว่าแต่ว่าก็ต้องทำผลงานให้ดีเท่ากับนักกีฬาไทยประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเหมือนจำได้ว่าทัดดาวเคยอยู่ JT นะตอนนี้ย้ายมา PFU แล้วหรือก็ใช่ครับเพื่อนๆก็เคยอยู่ JT แล้วก็มาฮิตาชิแล้วก็มาทางด้านของ PFU นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจะต้องทำผลงานให้ดีเทียบเท่าไทยถึงจะมีโอกาสไปเล่นที่ญี่ปุ่นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนักกีฬาต้องทำงานอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไปได้เล่นลีกญี่ปุ่นแบบนักกีฬาไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาไทยแข็งแกร่งมากๆพวกเขามีมาตรฐานพวกเขาเล่นอยู่ในระดับโลกอยู่ตลอดเวลามันจึงไม่แปลกที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเลือกนักกีฬาไทยไปเล่นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าลีกญี่ปุ่นเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านหลังที่2ของนักกีฬาไทยเลยก็ว่าได้แอดก็คิดแบบนั้นนะเพราะรู้สึกว่านักกีฬาไทยของเราไปเล่นเยอะจริงเพื่อนๆในลีกญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็สไตล์วิธีการเล่นเนี่ยโอ๊คมองว่านักกีฬาไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยสามารถปรับเข้าหากันได้ง่ายๆอยู่แล้วเพื่อนๆไม่ได้เป็นอะไรที่ยากลำบากมากมายนะครับสไตล์คล้ายๆกันนะครับอาจจะปรับเพิ่มเล็กน้อยแต่โดยรวมแล้วนักกีฬาไทยไปเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจะได้ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นมากขึ้นนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฟิลิปปินส์ของเราก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปเล่นลีกญี่ปุ่นให้มากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาไทยพาเหรดกันออกไปเล่นในลีกต่างประเทศกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆฉันคิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะในการที่นักกีฬาไทยไปเล่นลีกญี่ปุ่นเยอะๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนฟิลิปปินส์ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เขาก็ยินดีกับเรานะครับในการที่ได้ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นนะและพวกเขาก็มองว่านักกีฬาของเขาเนี่ยก็อยากให้ไปเล่นในลีกญี่ปุ่นเยอะๆแบบทีมชาติไทยเลยครับพวกเขาก็พยายามจะให้มีการเร่งพัฒนานะครับเร่งพัฒนาในเรื่องของสภาพร่างกายในเรื่องฝีมือเพื่อที่จะออกไปเล่นในลีกญี่ปุ่นเยอะๆแบบทีมชาติไทยนะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆฟิลิปปินส์นะครับเพื่อนๆทีนี้ครับเราไปเก็บตกคอมเมนต์เวียดนามกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆเราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าถ้าเวียดนามเนี่ยอยากจะไปเล่นลีกญี่ปุ่นเยอะๆก็ต้องพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งมากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทัดดาวเนี่ยจะเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งมากๆช่วย PFU ให้แข็งแกร่งขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีความแข็งแรงในเรื่องพละกำลังประเทศไทยก็มีความแข็งแรงในเรื่องพละกำลังเพราะฉะนั้นการไปเล่นที่ญี่ปุ่นนักกีฬาไทยสามารถทำได้สบายๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า PFU เนี่ยปล่อย 4T ไปแน่นอนว่าการเสริมทัดดาวมาเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทัดดาวเนี่ยทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนเขาโชกโชนในลีกญี่ปุ่นมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าครั้งนี้ PFU จะแข็งแกร่งขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทัดดาวเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงและลีกญี่ปุ่นก็เป็นลีกที่เขาคุ้นเคยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านักกีฬาของไทยเนี่ยไปเล่นลีกญี่ปุ่นกันเป็นว่าเล่นเลยฉันคิดว่าพวกเราควรจะพัฒนาและไปเล่นลีกญี่ปุ่นให้มากขึ้นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทัดดาวแข็งแกร่งจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามีนักกีฬาไทยไปเล่นที่ลีกญี่ปุ่นอีกแล้วทั้งทัดดาวและณัฐนิชา และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าในปีหน้านักกีฬาไทยจะแข็งแกร่งมากขึ้นอีกเพราะพวกเขาไปเล่นลีกต่างประเทศกันเยอะมากๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่เขาเก็บตกเป็นน้ำจิ้มมาฝากเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการชื่นชมนะว่า PFU Blue Cat เสริมทัพได้ดีนะครับเพราะว่าพวกเขาก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ PFU Blue Cat เนาะตอนแรกก็ 4T ไปอยู่นะครับก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะติดตามทีมนี้อยู่แล้วและการเสริมทัดดาวไปเนี่ยเขามองว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆและเขามองว่าทีมชาติไทยของเราแข็งแกร่งมากขึ้นแน่ๆในปีหน้านะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปเลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเชิญครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอไปต่อประกันรถยังอะ
ยังแพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด 24 ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย TVI Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด 80%โอเคไหมซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต